ตัวเองสิ เฮ้ย สวยมาก
ทำไมเหรอ
สวยมากเลิศมาก พี่มาช่องไหน พี่มาผิดช่องไหมนี่
ช่อง ติ๊กต็อก ค่ะพี่เห็น
อ๋อ อยู่จังหวัดไหนนี่
มาจากศีขรภูมิค่ะ
จังหวัดไหนนะ
มาจากซิวขอ
ตีคอคือที่ไหนอ่ะ
ศีขอรภูมิ
จังหวัดอะไร
ปราสาท
จังหวัดอะไร
จังหวัดสีขอ
อ๋อ พี่อยู่พี่อยู่เมืองไทยไหมเนี่ย
อ้าวคนไทยไงคะคนไทย
ใช่พี่ผมชื่ออะไรเนี่ย รู้ไหม
จำได้ค่ะ
อ๋อ ผมชื่ออะไร
อืมชื่ออะไรจะจำไม่ได้
แล้วพี่กดติดตามผมหรือยัง
กดแล้วค่ะ
ผมมีลูกชื่ออะไรรู้ไหม
รู้ค่ะรู้ค่ะจำได้อยู่ค่ะอืม
ลูกชื่อ ลูกชื่ออะไรครับ
อืมก็แค่จำชื่อไม่ได้อะค่ะ
อืม แล้วพี่ทำไมแบบ
อืม
พี่แบบว่าทำไมบ้างมาดูไลฟ์สดผมเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วพี่อยู่กับใครเนี่ย
กับพี่จ๋า
อืม เอฟ ซี ผมมานานหรือยังเนี่ย
แล้วพี่จ๋ารู้จักอีกนานค่ะอีกนานค่ะ
นาน นานแล้วเนาะ
อืม
ฝนตกไหมพี่
แล้วไม่ฝนตกมากแรงมากเลยค่ะทั้งคืนเลยค่ะน้องน้องไม่หลับ
มันไม่หลับ บ้านพี่กี่โมงแล้ว
อืม ตีสี่
ตีสี่ <laughs> อ๋อตีสี่พี่จะจะมีโอกาสพี่มาดูคอนเสิร์ตผมไหมเดี๋ยวอุ๊ยสีขอรภูมิมันเราจะได้ไปอยู่นะสุรินทร์หรือเปล่าพี่อยู่จังหวัดสุรินทร์ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สุรินทร์สุรินทร์นี่เป็นจังหวัดไหม
จังหวัดค่ะ
โอเค พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบอืม
อายุยี่สิบแล้วหรอ
ใช่ค่ะ
ว่าเด็กจังว่าสิบขวบ
แมนค่ะ
โตเล่าเดี๋ยวบ่นี่
ได้อยู่
โตเล่าให้ฟังแน่
ไอสามันเฮา
ป้าดาว คนละป้าดาวไหมนี่อันนี้มันดาวอะไรนี่ มันคนละเมื่อกี้บอกว่าป้าดาวป้าดาวมา อันนี้คนละดาวนะนี่ อันนี้ดาวอะไรนี่ พี่ชื่อดาวไหม
แม่ชื่ออองดาวค่ะ
แม่ชื่ออองดาไม่พี่ชื่ออะไร ชื่อเล่นพี่ชื่ออะไร
คำปุย
คำปัวคำอะไรนะคำปุย
คำปุยสำนึก
อืมพี่คำปุย ชื่อคำปุยเนาะ
ใช่อืม
มันรับป้าดาวมันคนละป้าดาวปะเนี่ย
เพื่อนพี่จ๋าไงพี่
อาโทรหาป้าดาว โทรหาป้าดาวก่อน
เพื่อพี่จ๋าค่ะอืม อืมคุณนี่ใครอ่ะ
ป้าดาวสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
ป้าเมื่อกี้มาเมื่อกี้มาผิดดาวหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ขำมากบิ๊ก <laughs> ป้าซื้อยาดมแล้วนะทำไมราคาลงมากเลยดีใจจังเลยอ่ะ
ป้าไม่ใช่อะไรนะเมื่อกี้เขาบอกว่าป้าดาวมาผมก็เลยแบบเอ๊ะป้าดาวมาใช่ป้าผมเลยกดรูปป้าดาวขึ้นแต่มันขึ้นอีกดาวหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรดีแล้วบิ๊กน่ารักลูก
แต่พี่เขาน่ารักนะพี่คำปุย
น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้น้องนะน้องคำปุยขาเอ็นดู
อันนี้ป้าดาว
<laughs> ค่ะ
เอ็นดู
พี่คำปุยรู้จักป้าดาว
เอ็นดูเหรอคะ
พี่คำปุยรู้จักป้าดาวไหม
รู้จัก
รู้จักค่ะ
รู้จัก รู้จักดวงดาวจารุจินดาไหม
รู้จักพี่หรอ
รู้จักมากเลยค่ะ
รู้จักมากด้วยเห็นไหมบิ๊ก
อืมโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 ดมอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
พี่ พี่ไม่ได้ถือสีฟ้าหรอ
อะไรค่ะเป็นอะไรคะ
พี่ไม่ถือสีฟ้าหรอ
ไม่ค่ะกระชอนสีเขียว
ไม่ใช่บิ๊ก บิ๊ก
พี่
โอ้ยขำมากขำมากบิ๊ก
คนละคนละคนละสี
ของพี่บิ๊กเขาสีฟ้าลูก
อ๋อคนละ อ๋อ
ของพี่บิ๊กเขาสีฟ้าค่ะลูกขา
อ๋ออะไรก็หอมเหมือนกันเนาะ
อืม คนละสีกับสีฟ้ากับสีเขียว
เหมือนกันหมดนะ
อืม แต่พี่อยากคุยกับ ขอโทษนะครับเป็นเพื่อนพี่จ๋าใช่ไปเปล่าครับเป็นเพื่อนพี่จ๋า
จ้า
ใช่ไหม
จ้าจ้า
รู้จักเหรอ รู้จักพี่จ๋านี่ไง
ดูจ้า อืมอืม
รู้จัก
ป้าดาวคิดถึงเด้อป้าดาวเด้อมีโอกาสไว้เจอกันนะครับ
อ๋อ แล้วจะใคร
ไว้เจอกันลูกบิ๊กขอให้ขายดีๆ
ฝนตกป้าป้าวันเนี้ย
ป้าป้า เอฟ ลูกแล้วนะแม่ เอฟ ลูกแล้วนะ
โอ้ขอบคุณครับผมผมติดตามผมติดตามป้าไว้แล้ว
ป้ามาซื้อเรียบร้อยแล้วโอเค ไว้เจอกันบ๊ายบายลูกรักลูกนะ
ขอบคุณ ครับผมครับครับป้าสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อัน บายบายนะคำปุยนะคำปุยถือน้ำได้ลูกบายบายนะเจอกันใหม่นะจุ๊บจุ๊บ โอ้ยอันตรายคำปุยนี่ปังป่องไล่ฮอเดอร์ แท้ วันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยป้าดาวมา แต่มีอีกดาวหนึ่งก็คือ คนละดาวเป็นการเข้าใจผิดของการสื่อสารที่งานเราปะ ดึงคนขึ้นกล้องผิดชีวิตเปลี่ยนนะเนี่ย โอ้เจ็บท้องพี่เราอยากเจ็บท้อง เคยเจ็บท้องแห้งมือนี่ อีหลี ขอบคุณป้าดาวนะครับที่มาเยี่ยมเยี่ยมเยียนช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้โห วันนี้เซอร์ไพรส์มากแล้ว หกพันหกร้อย ท่านกดติดตามช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาหรือยังครับ ป้าดาวน่ารักอ่ะ แบบดูคนสมัยเด็กเนาะโอ้มันเลยกลืนมันเลยกลืนเพียงไหม คำปุ๋ย เอฟ ซี ผู้ใดบุ น่าจะ เอฟ ซี ทั่วแอบทั่วโลก แล้วบุหูจักซื้อห้องความเด้แต่หูจักอีกซื้อคนหนึ่ง กูเริ่มงง เราต้องเตรียมตัวไปแต่งหน้าแล้วนี่ เพราะเราต้องเดินทาง ป้าเราเดินดีกว่า เราต้อง ไปเตรียมตัวแต่งตัวแล้ว อย่าลืมกดตะกร้านะครับ สวัสดีครับ
ใส่ตะกร้าแล้ว
อุ้ยขอบคุณนะครับ ดูอยู่ใช่ไหมฮะ
ดูอยู่
ขอบคุณครับ อย่าลืมกดนะพี่ หอมมาก
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวะ
โอ้ยบ้านแถมมันสิบเพราะมันจะรู้
อ๋อมันรู้เยอะ
พี่เขาเมื่อกี้พี่เขาก็ดูพี่เขาก็กดเหมือนกันกดตะกร้าแล้ว ฟ้ามีตา เมื่อกี้พิธีกรรายการฟ้ามีตาก็มานะคะทุกคน เห็นป้าเมื่อกี้มาขึ้นกล้องเมื่อกี้น่ะ ป้าดาวน่ารักมาก โอ้โห ตอนนี้คือ บอกว่าจะขายห้าร้อยบ้าน แต่ว่าพันบ้านงงมากนะครับ เราบอกว่าเราจะขายแค่พันห้าร้อยบ้าน แต่ตอนนี้ตะกร้าเราขึ้นพันบ้าน เกิดอะไรขึ้นทุกคน เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ดีนะไม่อยู่กับปุก สี กูจะฮาเลยล่ะ ความน่ารักพี่น้องเป็นสิหลักเราเราเราน่ารักกับทุกคนเรา สำหรับผมไม่มีศัตรูไม่มี ฝ่ายไหนผมรับได้หมดว่าจะเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน เข้ามาดูผมหนึ่งหนึ่งคนก็ถือว่าเป็นเป็นพระคุณต่อผมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเข้ามาดูแบบโดยชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ย ผมก็มองว่าเป็นพระคุณต่อผมแล้วหนึ่งครั้ง เข้ามาผมพยายามพยายามหนึ่งครั้งหนึ่งยอดวิวเนี่ยเหมือนคนดูตอนนี้หกพันเนี่ยเกินเกินครึ่งหมื่นเนี่ยผมมองว่าเป็นพระคุณทุกท่านเลยในการเข้ามาดูผมนะครับ ซึ่งผมไม่ได้มองว่าแบบเป็นอะไรยังไงเลย คือขอแค่มาดูก็คือขอบคุณแล้ว แล้วก็ยินดีที่จะคุยด้วยแล้วก็อ่ารับฟังนะครับ คำปุยน่ารัก เอ๊ะ หรือว่าคำปุยจะเป็นดาวดวงใหม่ คำปุยจะเป็นดาวดวงใหม่ ทุกคนว่าไง ใครหัวอะไร น่าจะเป็นใครนะจริงๆก็ผมแบบเหมือนเพจเหมือนเหมือนช่องต่างๆที่แบบทำคลิปมาโจมตีผมเนี่ยผมยังอยากมีโอกาสเลี้ยงข้าวเลยนะจริงๆ ช่องนั้นช่องนี้ด่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ แบบผมแบบอยากเจอตัวจริงแล้วแบบอยากสวัสดีครับแล้วก็พาไปทานข้าวมีอะไรคุยกันดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยเอออยากเป็น feel นั้นด้วยซ้ำ เขาเรียกว่าอะไร ใจดีสู้เสือไปเลยเพราะเราก็ไม่อยากเป็นศัตรูใครอยู่แล้ว อันอยู่เมืองนอกเมืองหน้าอันป้าอะไรต่างๆอยู่สวีฟรีดอกสวีเดนนอร์เวย์เมียฝรั่งเมียฝรั่งที่แบบไลฟ์สดด่าผมเนี่ย ผมอยากมีโอกาสเลี้ยงข้าวครั้งหนึ่งแล้วก็อยากกอดให้กำลังใจหนึ่งครั้งว่า เรามาดีกันเถอะ เพราะเราไม่เคยมีปัญหากันเลยอะไรเงี้ยอยากมีโอกาสอย่างนั้นมาก เพราะผม รู้สึกว่าสงสารแล้วใช่ไหม สงสารที่ต้องเอาชีวิตส่วนตัวแบบมาลงมามาเหนื่อยมาทำร้ายตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยผม อย่างน้อยเขาไม่เขาไม่ดีขึ้นแต่ว่าผมก็คิดว่าผมได้ทำแล้วถูกปะ เปิดไฟหน่อยจูเตรียมตัวแต่งหน้า ร้อนวะ แม่แซมมีคนโทรมา
จ้า
จริงๆนะ คนต่างๆที่แอนตี้ผมที่รุมแบบรุมสกรรมผมนะ ผมมีแต่อยากผมมีแต่อยากแบบว่า มากินข้าวกันสักหนึ่งมื้อผมขออนุญาตเลี้ยงผมขออนุญาตเห็นครั้งแรกผมสวัสดีก่อน
ฮัลโหล
จะสวัสดีก่อนเลยแล้วก็จะคุยเลยว่า
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่แซมรอคิว
อ๋อ ยังไงก็
เช้าเนาะ
มาคุยกันเถอะพี่นะแม่นะแม่ห้องน้ำชักโครกโชว์มาก
ได้เลย
อยากให้น้องบิ๊กส่งยาดมให้น้องคำปุย
ยินดีค่ะ
ได้ผมส่งให้
โมงเช้า
แม่เอ้ยมือเนี่ยไข่จะไม่พออย่างแน่จะบริมือน้ำไข่รวด เจ้าต้องไปเบิ้งย้อนหลังน่าจะเต็มน่าจะเต็มต่อต่ออยู่แล้วมือนี่เนาะ มือนี่เสื้อไผ่หลายแห้งผู้สาวคำปุยคำปุย สาวคำปุยแม่ ประดาวเมืองไรโสด
อ๋อ
อันนี้มันคนละดาวบัดนี้เขามา
แล้ว
แต่จะต้องเบิ้งว่าเป็นดาวอย่าง นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรต่างๆที่แบบว่า ทำทำเรื่องราวมาแอนตี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เราแต่งหน้าเลยปะ
ใช่จ้ะ
ทำอะไรมาแอนตี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยผมก็ยังอยากยังยังย้ำอยู่เสมอนะว่า ยังอยากย้ำอยู่เสมอนะว่า เรามาคุยกันเถอะเรามาพูดคุยกันเถอะ ไหนๆเราก็ เป็นคนไทยด้วยกัน ต่อให้แบบไม่หายโกรธหายเกลียดกันแต่อยากขอเจอหน้าสักครั้งหนึ่งรับรองคุณจะรักฉันมาก แค่นั้นแหละ รับรองเจ้าสิหาข่อยหลายเก่าๆนี่ดิ